ที่ผมตั้งหัวข้อคลิปว่าเกมที่จบไวที่สุดนะครับ นี่เลย augment นี้เลยผมอยากจะนำเสนอมากๆ ถ้าเกิดใครอยากหาคอนเทนต์แนะนำให้หยิบไปลองเล่นดูเลยครับสำหรับ augment คูแพ็กนั่นเองความสามารถคือมันจะใช้เลือดเราแทนการอัพเวลนะครับก็ประมาณว่าใช้เลือดในแทนเงินอ่ะแต่ว่าใช้เลือด 6 หน่วยนะ ปกติเงินจะใช้ 4 ใช่ไหมแต่อันนี้คือใช้ 6 เลยนะครับสำหรับเลือดที่เราต้องจ่ายในการอัพเวล1รอบนะ ผมเลยกดสุดไปเลยไง ตอนนี้ผมเลยเวล 6 นะครับ แล้วลอง roll ดูว่าจะเจอตัว headline 3 บาทเก่งๆ สักตัวหนึ่งไหม แต่เหมือนว่าจะไม่เจอนะครับ เพราะว่าเงินผมไม่มีเลย ตอนนี้เหลือแค่ 3 บาทเท่านั้น <laughs> ผมเลยต้องขายตัวนะครับ เพื่อที่จะซื้อ headline ตัวนี้นะนั่นคือการเล่นที่อยู่ใน shop ตรงนี้นั่นเอง ผมก็เลยซื้อมานะ แล้วบอร์ดผมก็มีแค่ 3 ตัวทั้งที่ผมเวล 6 แล้วตอนนี้คือผมเลือดเหลือแค่ 4 ทั้งที่มีแค่3ตัวนะครับเวล 6 เดี๋ยวมาดูกันว่า ภาพจะเป็นยังไงผมจะ comeback ได้หรือเปล่านะครับ ในเกมนี้ stage 2-1 เวล 6มีแต่มีแค่ 3 ตัวนะ <laughs> ส่วนฝั่งตรงข้ามเวล 4 นะครับ ตัวครบ แต่ว่าดาวเดียวทั้งบอร์ดแต่มีเป็นเดดเบสแสกนะครับ ซึ่งผม slam ไปเป็นมาเรโลให้เวกไปนะเพื่อที่จะช่วยทำ damage นะครับ แล้วการเล่นตัวนี้เหมือนจะช่วยแทงไม่ได้เลยนะครับ แล้วผมจะฆ่าได้สักตัวหรือเปล่านะยังไงฆ่าเป็นการเล่นไปได้นะครับ แล้วตอนนี้ฝั่งตรงข้ามเหลือ 2 ตัวเท่านั้น และเหมือนสถานการณ์จะไม่สู้ดีนะครับ แล้วผมตายห่าไปเลย
เกมจบตั้งแต่2-1ไอ้เหี้ยคอนเทนต์มาละ ไอ้เหี้ย เหี้ย เออ
ผมล้อเล่นเฉยๆนะครับ เมื่อกี้เอามาให้ดูขำๆนะ <laughs> โอเค มาเกมจริงจังกันดีกว่าเนี่ยคือเกมที่ผมหยิบเป็น Augment Recombobulator อะไรสักอย่างนะชื่อแม่งโคตรยาวเลยผมจำไม่ได้นะไอ้ Augment นี้มันชื่ออะไรนะครับ ความสามารถคือจะทำให้ตัวที่ cost ต่ำที่สุดนะครับ มันจะอัพบวก1เท่ากับเหมือนประมาณว่าตัว 2 บาทอะกลายเป็นตัว 3 บาทอะไรประมาณนั้นนะเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะตึงหรือเปล่านะครับสำหรับ augment นี้เห็นไหมผมลงตัว 2 บาทไปนะครับ ตอนนี้กลายเป็นตัว 3 บาทหมดเลย แต่มันจะสุ่มแค่ 3 ตัวเท่านั้นนะ ในตอนนั้นนะผมเลยคิดแล้วว่า เอ๊ะกูจะไปเล่นบอร์ดอะไรดีวะ กับ augment นี้ที่จะให้คุ้มที่สุด เพราะว่าตัวที่เปลี่ยนไปอะ trait มันหายด้วยเวยตอนเริ่มอะนะ ไม่ใช่ว่าเปลี่ยนไปแล้ว trait ที่ตัวที่เราลงไปตอน standby มันยังอยู่นะครับ สรุปมันไม่อยู่นะ คือ trait มันหายนะครับ อย่างเช่นเนี่ยสมมติผมเปิดเป็นKDA แล้วถ้าเกิดมันเปลี่ยนตัว KDA ผมกลายไปเป็น trait อื่นอะ trait KDA มันก็หายไปเว้ย ซึ่งผมรู้สึกว่า เอ๊ะไอ้เหี้ยทำไมมันแปลกๆว่า แล้วเกมนี้ภาพมันจะไปจบยังไงนะครับ ผมก็เลยยังคิดไม่ออกเลยนะ คือผมตอนนี้ผมมีเป็นอามูมู2ดาวนะครับ เพราะว่าผมมีตัว2บาท 2 ดาวเนาะ มันเลยกลายเป็นตัว 3 บาท 2 ดาวนั่นเอง แล้วก็ตัว 3 บาทที่เหลือมันก็กลายเป็นตัว 4 บาทนะครับ ซึ่งผมได้เซตกับป๊อปปี้มาคือเก่งเลยนะครับ รอบเมื่อกี้ แต่ว่ารอบนี้คือสุ่มระยำมากนะครับ ได้เป็น <laughs> ได้เป็นไอชื่ออะไรนะลูลูแล้วก็แซกซึ่งไอ้เหี้ยแพ้แน่นอนบอร์ดอะไรวะนี่ผมเลยคิดแล้วว่าไอ้เหี้ยคุณเล่นไงวะเนี่ย augment นี้คิดไม่ออกจริงๆเว้ยตอนนั้นอะไปคิดเป็นเล่นแจ๊สหรือเปล่าแอบคิดนะตอนนั้นคือไอ้เหี้ยไปเล่นแจ๊สดีเปล่าวะเพราะว่าแจ๊สมันจะ เก่งก็ต่อเมื่อเราเปิด trade เยอะๆใช่ไหมแต่ผมลืมไปครับว่า trade มันหายเว้ยตอนนั้นอะ <laughs> นั่นแหละคือผมตั้งเป้ากะไปเล่นแจ๊สแน่นอนตอนแรกนะตอนที่ เนี่ยตอนที่อยู่ตอนเนี้ยคือผมกะไปเล่นแจ๊สแน่นอนแต่สุดท้ายแล้วผมจะเปลี่ยนนะครับนี่เลยTemporary Recombobulator อะไรสักอย่างเลยชื่อ augment แม่งโคตรยาวไอ้เหี้ยผมเรียกแม่ง Recomp โง่ๆแล้วกันก็คือ Recomp สุ่ม3ตัวทุกคนแต่ว่าเป็น turn ต่อ turn เนาะมันน่าจะเอาตัวที่แบบไอ้นี่นะแบบว่ามากที่สุดอะให้กลายเป็นแบบ up level อะอย่างเช่นแบบตัว4บาทเนี้ยสมมติเรามีผมก็จะสุ่มให้มันกลายเป็น5บาทอะไรแบบเนี้ยมันน่าจะเก่งน่าดูนะครับแต่ตอนนั้นผมคิดว่ามันเป็นอย่างนี้เว้ยตอนที่ผมเล่นอยู่ตอนนั้นอะผมเลยพยายามหาตัว4บาทมาแล้วก็คิดว่าเอ๊ะหรือว่ากูจะไปทำ4บาท3ดาวให้มันกลายเป็น5บาท3ดาวดีวะแต่คิดภาพแล้วเอ๊ะกูจะทำ4บาท3ดาวยังไงว่ามันโคตรยากเลยนะครับเพราะว่าแม่งเปลี่ยนตัวใน comp เราหมดเลยอะตัวเปลี่ยนตัวในบอร์ดเราอะ trade มันก็ไม่ติดเว้ยแล้วมันจะไปเก่งได้ยังไงใช่ไหมผมเลยคิดว่าเอ๊ะกูต้องทำยังไงวะ <laughs> ก็คือกะว่าเอ้ยหรือว่าจะเป็น3บาท3ดาวแล้วเราก็ให้มันสุ่มกลายเป็นตัวแบบว่า4บาท3ดาวอะไรอย่างงี้แต่4บาท3ดาวถ้าเกิดมันไม่ได้อยู่ใน comp เฉพาะของมันอะมันก็ไม่พาชนะแล้วเว้ยมันก็อ่อนอยู่ดีครับทุกคนผมเลยเฮ้ยมันแปลกๆว่ะตานี้คิดอยู่นะครับตอนนั้นกำลังคิดว่ากูจะทำยังไงดีวะก็นั่นแหละตอนแรกกะตั้งเป้าไปแจ๊สแล้วก็คิดว่าเปลี่ยนแค่3ตัวไม่น่ามีผลเลยมากแต่ผมลืมไปว่ามันเปลี่ยนตัวที่ราคาต่ำที่สุดเว้ยซึ่งถ้าเกิดเราเล่นเป็นบอร์ดแจ๊สตัวที่เราจะใส่ในบอร์ดแจ๊สก็มีเป็นพวกบาทเป็นพวกตัว2บาทอะไรเงี้ยก็จะเป็นอเฟบาทอะไรเงี้ยมันก็จะเปลี่ยนเป็นตัว3บาทซึ่งมันก็ไม่ได้เก่งอยู่แล้ว trade แจ๊สก็หลุดนั่นแหละครับตอนนั้นผมลืมไปใช่ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะไปจบยังไงนะครับในตานี้ ตัดภาพมาที่ augment ที่2นะครับก็คิดว่าเป็น Bigger Bag น่าจะดีนะครับแต่ว่า Bond for Life คือตอนแรกผมบอกว่าผมจะไปเล่นแจ๊สใช่ไหม Bond for Life คือมันเก่งกับแจ๊สมากนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราเปิด trade เยอะเท่าไหร่อ่ะมันก็จะยิ่งทำให้ตัว Bond for Life เก่งขึ้นแล้วก็แจ๊สเก่งขึ้นซึ่งมัน combo ขับจอยเลยผมเลยหยิบมานะครับก็ไม่รู้ว่ามันจะรอดหรือเปล่าตอนนั้นนะแต่คือไม่ได้จำไงว่ามันรีตัวที่ต่ำที่สุดผมกะว่าไปเล่นบอร์ดแจ๊สแล้วให้เปลี่ยนให้ตัวพวก4บาทเป็นตัว5บาทอะไรงั้นนะที่ผมคิดตอนนั้นนะแต่สุดท้ายแล้วมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นไงคือผมลืมว่าเอ้ยไอ้เชี่ยมันต้องเป็นตัวต่ำที่สุดนะตอนนั้นผมยังลืมอยู่นะครับก็ stage 3เนี่ยผมคิดว่าไม่น่าจะไหวแน่นอนเพราะว่าผมไม่ได้เปิด trade อะไรเลยเว้ยมันไม่ได้มีความเก่งเลยในความรู้สึกผมหลังจากเล่นเสร็จนะเพราะว่าถ้าเกิดแบบมันยังเก็บ trade ที่เราเปิดไว้อะอยู่อะผมว่ามันเก่งเว้ยแบบเปลี่ยนแค่ตัวแล้วก็ trade ยังอยู่อะไรเงี้ยเปลี่ยน trade ตัวละครไปก็ได้ให้มันเป็นตัวที่เราลงไปอย่างเงี้ยแต่ว่า up ราคาขึ้นอะแต่มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะดิคือมัน trade หายด้วยผมเลยรู้สึกว่ามันไม่ได้เก่งนะครับโอเคตอนนี้ผมก็ตัดสินใจขึ้นเวล6มาเพื่อที่จะ roll นิดหน่อยนะครับตอนแรกคือ นั่นแหละอย่างที่ผมบอกว่าผมไม่รู้ไงว่ามันจะรีตัวต่ำที่สุดผมพยายามหาตัวไอ้นี่เว้ยพยายามหาตัว4บาทมาเล่นขอสักตัวหนึ่งแล้วให้มันกลายเป็นตัว5บาทให้อะแล้วผมเจอไป2ตัวเรียบร้อยครับเป็นป๊อปปี้กับคาทัสก็เอาลงไปเลยได้มาเป็นตัว4บาทเรียบร้อยเดี๋ยวมาดูว่ามันจะเปลี่ยนเป็นตัว5บาทหรือเปล่าสรุปแล้วมันไม่ได้เปลี่ยนนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกว่ามันเปลี่ยนตัวราคาต่ำที่สุดมันก็เลยไปเปลี่ยนลิเลียที่ผมลงไปแล้วก็ ตัวอะไรสักตัวหนึ่งให้กลายเป็นตัว4บาทนะครับซึ่งมันไม่เปลี่ยน MF ด้วยตานี้ <laughs> ผมว่ามันแปลกๆแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าอ้าวไอ้เหี้ยทำไมป๊อปปี้กับคาทัสผมมันยังอยู่วะทั้งที่ผมคิดว่ามันควรจะเป็นไอ้นี่เป็นแบบตัว5บาทไปแล้วแต่สุดท้ายแล้วมันไม่ใช่นะครับถ้าเกิดจะให้เปลี่ยนตัว4บาทเป็นตัว5บาทได้ก็คือเราต้องมีตัว4บาททุกตัวในบอร์ดเลยนะครับก็มันจะได้สุ่มตัว4บาท3ตัวให้กลายเป็นตัว5บาทนั่นเองแล้วถ้าเกิดเล่นตัว4บาททุกตัวมันจะไปเก่งยังไงเนี่ยผมติ๊กดูแล้วอ้าวไอ้เหี้ยทำไมตัว4บาทกูยังอยู่วะ <laughs> สรุปแล้วมันไม่ใช่นะครับผมเข้าใจผิดตอนนั้นอ่ะผมเลยคิดว่าเอ๊ะไอ้เหี้ยหรือกูจะไปเล่นเป็นแบบว่า3บาททุกตัวแล้วก็ให้ทำ3บาท3ดาวสักตัวหนึ่งให้มันกลายเป็น4บาท3ดาวอ่ะ ลองดูแล้วกันอ่ะตอนนั้นผมตัดสินใจแล้วว่าผมจะไปเล่นแบบนี้นะครับแต่จะทำแบบนั้นได้คือเราต้องลงตัว4บาททุกตัวนะครับเพื่อที่จะให้มันเปลี่ยนตัว3บาทให้กลายเป็น4บาท3ดาวนะถ้าเกิดเราลงตัว3บาททุกตัวมันจะ สุ่มนะครับมันจะสุ่มแล้วก็จะอาจจะไม่โดนตัวที่เรา roll ก็ได้ผมเลยอ่ะโอเคไอ้เหี้ยผมต้องเล่นตัว4บาททุกตัว ในบอร์ดและให้มีตัว3บาท3ดาว1ตัวเพื่อที่จะให้มันสุ่มกลายเป็นตัว4บาท3ดาวก็ไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะครับในตานี้ตอนนี้ก็สถานการณ์คือเวล6นะครับเงิน50ก็พยายามขึ้นเวล7อยู่แล้วก็ไป roll สักตัวหนึ่งให้กลายเป็น3ดาวนะครับตัว3บาทอ่ะก็มี dupe อยู่อันหนึ่งนะครับผมคิดว่าอาจจะทำได้แหละตาเนี้ยแล้วอย่างที่ผมตั้งหน้าปกไว้ว่าผมทำ4บาท3ดาวได้ตั้งแต่ stage 4-2 ก็เพราะเหตุผลนี้เลยครับเดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะได้ตัวอะไรบ้างนะ4บาท3ดาวในตานี้และคือ stage 3ก็ตามคาดเลยครับแพ้ไม่หยุดเพราะว่าบอร์ดเรามันไม่ได้เปิด trade อะไรเลยทุกคนดูดิมันจะไปเก่งได้ยังไงล่ะครับเลือดก็ไหลไม่หยุดเลยตอนนี้คือค่อนข้างจะแย่นะครับสถานการณ์ผม <laughs> ไอ้คือมันเล่นโคตรยากเว้ย augment เนี่ยใครรู้ว่ามันเล่นยังไงก็สามารถบอกผมได้นะคือผมจนปัญญาจริงๆ เนี่ยผมเล่นจบมาแล้วผมยังไม่รู้เลยว่ามันควรจะต้องทำยังไงเว้ยไอ้เหี้ย เพราะว่าถ้าเกิดมันรีแบบตัวที่แพงที่สุดในบอร์ดเรา3ตัวอย่างเงี้ยมันอาจจะเก่งกว่านี้ก็ได้นะครับแต่สรุปแล้วมันรีตัว ที่ต่ำที่สุดแล้วมันจะไปเก่งได้ยังไงใช่ไหมทั้งที่เป็น augment ลุงด้วยอ่ะนั่นแหละครับทุกคนผมก็ไม่รู้ว่ามันจะเก่งยังไงอะเนาะ โอเคก็เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะทำตัวอะไร3ดาวได้นะครับในตานี้ส่วนไอเทมที่ได้มาก็ เหมือนจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับจริงๆอยากได้เป็นของแท้งให้มันเยอะกว่านี้นะนี่ผมตัดสินใจขึ้นเวล7เลยหรือเปล่าโอเคตัดสินใจขึ้นเวล7นะครับเพื่อที่จะ roll เลยได้เป็น MF 2ดาวเรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็ขาด MF อีกประมาณ3ตัวไม่ใช่ดิ6ตัวเพื่อที่จะทำ3ดาวนะครับเดี๋ยวมารอดูว่าผมจะเจอ Headline MF หรือเปล่านะในรอบนี้นะครับถ้าเกิดเจอคือเราก็หา MF อีกแค่2ตัวเพราะว่าผมมี dupe อยู่1อันนะครับก็ขาดอีกแค่5ตัวเท่านั้นตอนนี้นะครับถ้าเกิดเจอ Headline นะอันนี้ผมได้เป็น Echo ก็เอาลงไปก่อนนะครับซึ่งตัวที่มันจะเปลี่ยนก็คือโอ้โหแล้วผมเจอ MF 2ดาวไม่ใช่เจอ MF Headline ด้วยสวยเลยนะครับตอนนี้ผมก็ มันมีตัว 3 บาทอยู่ในบอร์ดผม 3 ตัวเว้ยมันก็เลยสุ่มเปลี่ยน MF แล้วก็ Echo แล้วก็ตัวอะไรเมื่อกี้ตัวหนึ่งอะที่เป็นตัว 3 บาทกลายเป็นตัวไอ้นี่ <laughs> แล้วแม่งได้เป็นป๊อปปี้เฮีย แล้วไอตัวพวก 4 บาท 3 ดาวอะที่ผมรู้สึกนะ ถ้าเกิดจะให้มันเล่นแล้วพอจะแบกได้จริงๆอะควรจะเป็นพวกตัว fighter เว้ยอย่างเช่นป๊อปปี้เซต EDM หรือไม่ก็พวกเวียโก้อะไรพวกนั้นนะอาจ จะไหวนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับในตานี้ โอเค ส่วน augment สุดท้ายนี่ผมก็พยายามหา augment duplicator นะ เพื่อที่จะเอามา dupe ตัว MF ให้กลายเป็น 3 ดาวไปเลยนะครับ แต่สรุปแล้วไม่เจอนะ แล้ว MF เพิ่มมาอีก 1 ตัวใน shop นะครับ เท่ากับขาดอีกแค่ 1 ตัวเท่านั้น เจอเป็นบิดแข้งก็หยิบมาก่อนนะครับ เพื่อที่จะให้ไปช่วยแทงนั่นเอง โอเค ขาด MF ไปแค่ตัวเดียวเว้ย roll เลยหรือเปล่า ยังไง ต้อง roll แล้วแหละ เพราะว่ามัน stage 4-2 แล้วอะเออ เรียบร้อยครับฮิตไปเลย MF 3 ดาวมี dupe อยู่ 1 อัน เรียบร้อยครับ บอร์ดคือโคตรโง่ <laughs> นี่คือบอร์ดที่ระยำที่สุดที่ผมเคยเล่นมาแล้วเว้ยบอร์ดอะไรวะเนี่ย คือผมไม่รู้จริงๆเว้ยว่าผมควรจะทำยังไง ผมเลยหวังพึ่งแบบความคิดสุดท้ายที่ผมแบบไอ้นั่นอ่ะ คือทำ3บาท3ดาว แล้วให้มันกลายเป็น4บาท3ดาวเพื่อที่จะมาช่วยอ่ะ แต่สรุปแล้ว4บาท3ดาวก็อย่างที่ผมบอกเลยครับ ถ้าเกิดมันไม่ได้อยู่ใน comp เฉพาะของมันอ่ะ มันไม่เก่งเลยเว้ย แล้วรอบนี้คือผมได้เป็น TF <laughs> TF ที่เป็น headline ด้วยนะ เหมือนจะไม่ได้เป็นดิสโก้นะครับ เหมือนจะเป็น Dazzler หรือเปล่า TF ตานี้ แล้วตัวแท้งผมไม่มีเลยไง <laughs> แล้วผมจะไหวยังไง TF ตัวนี้มันไม่น่าจะมี damage พอแน่นอน น่าจะไม่รอดนะครับตานี้ แต่ว่าผมยังได้อ้อยมานะ จากการสุ่มเป็น 4 บาทนะครับ ให้มันกลายเป็นตัว 5 บาทนั่นเอง เพราะว่าในบอร์ดผมมีแต่ตัว 4 บาทอะเนาะแต่เรียบร้อยครับ แพ้ไป เลือดก็ลดไม่หยุด ตอนนี้คือเลือดน่าจะเหลืออยู่ประมาณเท่าไหร่เนี่ย38 แล้วนะครับ คือมันเปลี่ยน trait ไปด้วยเว้ยไอ้เชี่ยถ้าเกิดมันไม่เปลี่ยน trait มันจะดีกว่านี้มากๆเลยเว้ย เนี่ยอย่างเช่นแบบMF ผมมันเป็น trait แจ๊สใช่ไหมแล้วเป็น headline มันก็จะบวกตัว 4 บาทเป็น trait ข้างบนสุดของมันอ่ะก็คือ trait แจ๊สมันอยู่บนสุดของ MF ใช่ไหมมันก็จะสุ่มเป็นตัวหนึ่งอ่ะแล้วก็ได้เป็น trait ที่อยู่ข้างบนนั่นแหละเอออย่างเช่นแบบสมมุติได้เป็น MF เอ้ยได้เป็น TF เมื่อกี้มันก็จะบวกดิสโก้เพิ่มเพราะดิสโก้มันอยู่ข้างบนไงไม่ได้เป็น Dazzler นะครับนั่นแหละครับมันก็จะเป็นประมาณนี้เนาะไอ้ Augment Recombobulator something อะไรสักอย่างเนี่ย โอเค ก็เดี๋ยวมาดูกันว่ารอบนี้ได้เลยได้ TF อีกแล้วไอ้เฮียแล้วกูจะรอดยังไง <laughs> มึงบ้าหรือเปล่า แต่ว่ายังได้เป็น Edit มาช่วยแท้งนะครับ กับป๊อปปี้ที่มี 2 ตัวตรงนั้น แล้วผมจะรอดยังไงว่า TF ตัวนี้มีแต่ของ damage ไม่มีของเวทด้วยซ้ำนะครับ นี่ผมเลยหยิบเป็นตา pentakill แล้วกันเพราะไม่รู้จะเอาอะไรนะเนี่ยว่าดิสโก้ผมมันบวก1อยู่อะเห็นไหมจาก TF นะครับ มันก็จะบวก trait ข้างบนนั่นแหละถ้าเกิดมันเป็น headline นะ แต่ว่าดีสุดคือผมคิดว่าน่าจะเป็นเซต EDM อะถ้าเกิดมันเป็นเซต EDM ได้ทุกรอบคือเก่งเลยเว้ย ว่าถ้าเกิดเราเป็น headline แบบเนี้ยแล้วเซต EDM มันบวก EDM บวก1คือมันเก่งเลยนะ เออเซตเรานะครับ แต่ว่าสรุปแล้วมันก็สุ่มอยู่ดีแหละครับ แต่ในรอบนี้ผมหยิบมาเป็นอ้อยนะ เพื่อที่จะเอาไปช่วยแทงนะครับ ตัว 5 บาทมันไม่มีตัวที่จะอัพขั้นได้แล้วเนาะตัว 5 บาทก็คือจะกลายเป็นตัว 5 บาทอยู่แล้วนะครับ ผมเลยเอาอ้อยมาเพื่อที่จะให้มันช่วยแทงนั่นเอง ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะครับ เลือดเหลือประมาณ 2 ชีวิตได้มั้งเนี่ย <laughs> จะรอดหรือจะร่วงนะครับ go hard or go home ตานี้ ตอนแรกที่คิดมาคือตอนแรกที่ผมหยิบมาคือผมคิดแล้วว่าเอ้ยเชี่ย augment แม่งเหมือนจะเก่งว่ะหยิบมากะปรับเป็นเรื่องแน่นอนแต่สุดท้ายแม่งก็เป็นเรื่องจริงนะครับเป็นเรื่องแย่ๆเดี๋ยวไม่ใช่เรื่องดีเลยแม่ง <laughs> ทำผมสมองบวมไปเลยเกมนี้ <laughs> โอเคก็เดี๋ยวมาดูนะครับว่าจะรอดหรือเปล่าส่วนในรอบนี้ได้มาเป็นคาทัสนะครับคาทัสผมก็เป็น trait pentakill นะแต่ไม่มีตัว pentakill เพิ่มเลยทำให้คาทัสผมไม่ได้เปิด trait pentakill ซึ่งคาทัสไม่ได้ cast คือแม่งโคตรปัญญาอ่อนแน่นอนทุกคนมันเหมือนก้อนเนื้อ4บาท3ดาวโง่ๆอ่ะถ้าเกิดมันได้ cast ก็พอมี damage แหละแต่มันไม่ได้เปิด pentakill ก็ไม่แรงอยู่ดีครับทุกคนแล้วเนี่ยผ่าไปทีนึง damage 1,000เดียวเองไม่ได้ตายนะครับไอ้พวกตัวข้างหน้าคือเรียบร้อยเลยแพ้อีกแล้วและเหมือนจะเหลือแค่2ชีวิตหรือเปล่านะครับผมในตอนนี้เลือดน่าจะเหลือประมาณ10กว่าๆนะ แล้วมาในรอบนี้คือสุ่มได้เป็นเซต EDM แล้วครับรอบนี้คือกะว่าชนะแน่นอนเพราะว่าเซต EDM บวก trait EDM ยังไงก็เก่งเว้ยต่อให้มันเป็นทุกตัวไม่ต้องเปิด trait อะไรก็ได้เซต EDM ตัวนี้คือแบกได้แน่นอนในความคิดผมนะซึ่งมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับเพราะว่าบอร์ดนี้คือมันแข็งนะไม่ใช่ว่าบอร์ดอ่อนนะครับแต่เซต EDM เรา damage 22,000อะเห็นปะบ้าจัดเลยนะเว้ยคือแม่งโคตรเก่งเซต EDM แต่มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นทุกตาดิแต่มันในรอบนี้คือมันกลายเป็นเทสนะครับแล้วเทสมันจะไปมี damage ได้ยังไงถ้าเกิดผมไปเจอคนคือเรียบร้อยผมตายแน่นอนเลือดเหลือ28นะครับแพ้ได้ประมาณ2รอบ <laughs> ซึ่งผมคิดว่าน่าจะแพ้เร็วๆนี้แหละไม่น่ารอด <laughs> ส่วน item นี่คือผมกะทำเป็นแบบของที่แบบ universal ที่ทุกตัวใส่ได้เลยนะครับนั่นก็คือกุนซูกับโชจินนั่นเองของตีเร็วกับของเร่ง cast นะครับคือผมคิดว่า4บาท3ดาวทุกตัวน่าจะใส่อันนี้ได้แน่นอนอีกชิ้นหนึ่งผมก็อยากได้เป็นพวก Edge of Night นะแต่สรุปแล้วไม่มีนะครับผมก็เลยน่าจะต้องใส่เป็นอะไรสักอย่างไปน่าจะเป็น IE ละมั้งเพราะว่าจะทำให้ skill มันติดคีได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเวทกายภาพก็ใส่ได้นะครับขอให้มัน skill ติดคีก็พอแต่ว่าไปใส่ตัวเวทมันก็จะเสีย value นิดหนึ่งเพราะว่า IE มันบวก damage กายภาพนะครับพวกตัวเวทมันจะบวกเน้นจาก damage เวทมากกว่าเนาะแต่รอบนี้ได้เป็นเวียโก้นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเวียโก้ตัวนี้จะพอแบกเราได้หรือเปล่าแล้วเหมือนโดน target อยู่เลือดลดไปครึ่งหลอดแล้วเวียโก้3ดาวไม่ได้ทำหาอะไรเลยตายไปแล้วไอ้เหี้ย เวียโก้3ดาว damage 800คือผมไม่รู้ว่าผมจะต้องตั้งบอร์ดยังไงจริงๆนะเว้ยคือมันตื้อไปหมดเลยสมองบวมหมดแล้วครับตอนนั้นอ่ะผมคิดว่ามันจะเก่งกว่านี้เว้ยแต่สรุปแล้วมันไม่ได้เป็นแบบที่ผมคิดเลยอะเด็ในรอบนี้ผมได้มาเป็นบิดแข้งนะครับผมก็เลยลงไปเป็นลูเชียนกันแล้วกันแล้วได้เป็นคาทัส2ดาวหวังว่าคาทัสตัวนี้มันจะเปลี่ยนเป็นตัว5บาท2ดาวให้เรานะเพื่อที่จะ save เลือดนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมใกล้จะตายแล้วเลือดเหลืออยู่ประมาณ10หน่วยเท่านั้นคือแพ้รอบนี้คือผมตายแน่นอนครับไม่รอดถ้าเกิดมันสุ่มได้เป็นเซต EDM อ่ะอาจจะมีลุ้นนะแต่ถ้าเกิดได้เป็นพวกตัวแบบตัวแท้งโง่ๆตัวเวทแบบที่เป็นเวทอะแล้วของกายภาพเนี้ยตายแน่นอนมันลุ้นกันได้อะไรแล้วเรียบร้อยครับได้เป็นเทสไอ้เหี้ยแล้วเทสตัวนี้มันจะแบกยังไงถ้าเกิดเทสได้ cast ก็อาจจะพอมีภาพนะครับเพราะว่าเทส3ดาวมัน stun 8วินะหวังว่าจะรอดนะครับแล้วเหมือนตัวอื่นจะตายหมดแล้วแล้วเทส cast ไปแล้วครับเรียบร้อยแล้วเหมือนจะโดน target อยู่จากตัว backline เขาแล้วรีเวนตัวนี้ไม่โดน stun ครับแล้วโดน stun ไปแล้วแต่ว่าเหมือนจะโดนซอยฟรีอยู่จากตัวข้างหลังและเรียบร้อยแพ้แน่นอนนะครับเพราะว่าตัว4บาท3ดาวเราตายไปแล้วแหละเรียบร้อยครับตายหาไปเลย <laughs> โอเคก็ประมาณนี้นะครับ เอามาให้ดูขำๆเนาะสำหรับไอ้ augment นี้กับเกมที่ผมเล่นแล้วจบไวที่สุดนะครับ ก็คือเกมแรกเมื่อกี้เลย <laughs> เอามาให้ดูขำๆสนุกๆนะครับ แล้วก็สำคัญเลยช่วงท้ายนี้นะครับ ผมขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งแล้วกัน ทุกคนน่าจะเห็นว่าผมไม่ได้ลงคลิปไปหลายวันมากๆนะครับ เกือบอาทิตย์เลยมั้ง เพราะว่าผมพยายามหาคอนเทนต์แล้วเว้ยทุกคนกว่าจะได้มาเป็นคอนเทนต์2คอนเทนต์เนี่ยผมหาอยู่ 3-4 วัน ซึ่ง 4-5 วันนี้ไม่ได้ลงคลิปคือผมหาคลิปไม่ได้เลย ผมเล่นทุกวันนะครับลองไปส่องประวัติผมได้คือผมเล่นทุกวันจริงๆ แต่มันไม่ได้มาเป็นคลิปให้ทุกคนได้รับชมเลยเว้ยเพราะว่า มันไม่มีอะไรเลยอ่ะคือมันก็เป็นคอนเทนต์สอนเล่นที่ผมจะทำได้ในช่วงนี้นะ แต่มันไม่มี comp อะไรมาใหม่ๆเลยเว้ยแล้วที่จะเป็นคอนเทนต์แบบคอนเทนต์แบบนี้จริงๆได้ มันก็หาค่อนข้างยากนะครับผมกับไอบอลสองคนคือพยายามหาเต็มที่แล้ว สรุปแล้วแม่งไม่มีเลยเว้ยผมก็เลยอยากจะขอความช่วยเหลือจากทุกคนนิดนึงก็คือถ้าเกิดใครมีเป็นคอนเทนต์อะไรที่พอจะเป็นคอนเทนต์ให้ผมได้ก็สามารถส่งมาให้ผมได้เลยครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ Discord แล้วก็ เฟซแฟนเพจไว้ที่ข้างใต้นะครับ สามารถกด มาที่แชทผมได้เลย แล้วก็ส่งมาให้ผมดูว่าคอนเทนต์น่าสนใจหรือเปล่า ถ้าเกิดมันน่าสนใจเดี๋ยวผมจะเอามาทำเป็นคลิปนะครับเพราะว่าผมหาคนเดียวหาไกบอลคือไม่ทันจริงๆ มันไม่ค่อยมีอะไรเลยอะเซต15คือก็ไม่มีแบบไม่มี <laughs> comp อะไรใหม่ๆมาเลย ช่วงนี้ผมเห็นใน meta Crystal Gambit ระบาดใช่ไหมซึ่ง Crystal Gambit ผมเล่นไปประมาณ 200 รอบเลยแล้วมั้งในช่องไง <laughs> นั่นแหละมันไม่มีคอนเทนต์อะไรเลย แล้วก็เซต10มันก็เป็นโหมดบันเทิงอ่ะทุกคน สุดท้ายมันก็ไปจบอะไรเว่อร์ๆอยู่ดี มันไม่ได้เล่นแบบโชว์ skill อะไรขนาดนั้นอ่ะ คือแค่เล่นตามเกมไปทำให้ได้รวยที่สุดแล้วก็ไปจบ 4 บาท 3 ดาว 5 บาท 3 ดาว ซึ่งมันก็มีแค่นี้จริงๆเว้ย มันก็ไม่ได้มีอะไรแบบเวอร์ๆวังๆเป็นคอนเทนต์แบบอย่างเช่นคลิปเนี้ยที่ผมเอามาทำเนี่ยฮ่าๆสนุกสนุกอะไรเงี้ย ก็นั่นแหละครับ ถ้าเกิดใครมีก็สามารถส่งมาได้ อย่างเช่นแบบพวก Heartsteel 10 Cash 5,000 อะไรอย่างงี้ก็สามารถส่งมาได้แล้ว Penta 10 Comeback อะไรเงี้ย เดี๋ยวผมจะลองไปส่องดูแล้วถ้าเกิดผมถูกใจผมก็จะเอามาทำเป็นคลิปนะครับ ก็ฝากไว้ถ้าเกิดใครมีผมก็รบกวนด้วยนะครับ สามารถส่งมาได้ที่แฟนเพจแล้วก็ Discord ผมได้เลยนะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมในวันนี้ขออนุญาตไปก่อนนะครับ ไปนั่งหาคลิปต่อแล้วกัน แล้วบวกกับช่วงนี้ผมเลี้ยงลูกด้วย แล้วบวกกับติดเกม Seven Knights อีกก็เลยไปกันใหญ่เลย แต่ผมไม่ได้ทิ้ง Golden นะทุกคน ผมเปิดประวัติให้ดูเลยเนี่ยแม่ง ผมเล่นทุกวันจริงๆ แต่สรุปแล้วมันก็ไม่ได้คลิปเลยนะ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผิดพลาดกันได้ขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ใครที่อยากจะเติมเกม ผมก็ขอแนะนำร้านเติมเกม Over Top Up ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้เล่นมือถือหรือ PC Over Top Up ก็สามารถเติมให้คุณได้ มั่นใจได้เลย เพราะมีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คน จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะครับ เปิดมานานกว่า 5 ปีรีวิวแน่น ๆ แน่นอน ใครที่สนใจสามารถกดได้ที่ลิงก์ใต้ description ผมได้เลยนะครับ เติมด้วยตัวเองก็ง่าย หรือจะเติมกับแอดมินก็ได้เหมือนกัน เติมเกมให้คุ้มต้องเติมที่ Over Top Up รับรองไม่มีผิดหวังแน่นอน